สปป.ลาวเพิ่นเอิ้นว่าตำข้าวเปียก บำรุงคอลลาเจนให้กับตัวเอง ตำเส้นข้าวเปียกใส่ตีนไก่ค่ะ คิดพ้อน้ำตกแถวพู้น แถวตาดฟานตาดเลียงพู้นล่ะ ไปกินมาโดนแล้ว คือบ่
สปป.ลาวเด้อเนี่ย
แม่นแม่นมาแซ่บๆนำกัน สวัสดีจ้า วันนี้พบกับตาหมี่คือเก่าค่ะ มื้อนี้ค่ะ คืออยากตำบ่แม่นตำเฝอ เจ้าของตำหยังเกาะ ตำข้าวเปียก เบิ่งเนี่ยล่ะเป็นตาแซ่บตาแซ่บแหมอู้ เน้นเหนียวหนึบหนับแฮงน้ำลายแตกค่ะ มาแซ่บๆนำกัน ใส่ทุกอย่างที่อยากกิน เบิ่งซดน้ำกัน หนังไก่ทอดของน้องหมวยจ้า บู๊ยแต่หลายแท้ จุกๆเลย มาแซ่บๆ ซิมกัน ม่วน อันนี้เส้นก๋วยจั๊บเด้อนี่ หรือว่าทางสปป.ลาวเพิ่นเอิ้นว่าตำข้าวเปียก อร่อยมาก ครับ เส้นเหนียวหนึบหนับ เป็นข้าวเปียก บำรุงคอลลาเจนให้กับตัวเอง ดึง หนังไก่ทอดของน้องหมวยค่ะ รสชาติเข้มข้น กรอบแห้ง ไม่อมน้ำมันนะ แซ่บหอม เนี่ย แต่ว่ามันจะตำหลายอยู่เดะข้าวเปียกก็ได้ บ้านอยู่หลังสนามบินได้ยินเสียงบ่ซุแนว แซ่บแฮง ตั้มกินครั้งแรกตำเฝอเนี่ยอยู่ น้ำตก ตาดขมึด อยู่ที่บ้านอะไรนะห้วยหลวงหรือว่าหลวงหลวงนี่แหละ น้องถ้าเบิ่งคลิปพี่พี่คิดฮอดส้มตำบ้านเจ้าอยู่เด้อ อืม อืม บ้านหนองหลวง เนี่ยค่ะ อืม มักกินในหนังไก่สมัยก่อน กินแกงก็ตำหุงเนาะเลิกโรงเรียน อืม อืม ใส่บักกอกนำเด้มื้อนี้ตำ ใส่ตีนไก่นำ อืม อืม
แซ่บบ่ที่รัก
แซ่บจ้า สิไปนำบ่
บอกแนวว่าตะเกิดแตกได้ด้วยจม
แม่นตัว68กับ70บอกโลดพี่น้องค่ะ ถ้าอยากถูกเลข ขับรถไปเบิ่งหนัง เพิ่นเคยขับตั้งแต่รถคันใหญ่ เพิ่นละขับรถคันน้อยมา คันน้อย มันเราใส่สเกิร์ตนะคะ แล้วทีนี้ มันเราตกขุม สเกิร์ตมันเราแตก <laughs> ปกติขี่คันใหญ่แต่คันสูงนะ ตกขุมก็บ่สะเม็นนะ หนังไก่ของน้องหมวยแฟนอ้ายบ่าวแดงล่ะ ผู้ใดอยากกินก็ไป เอาน้ำเหล้าไหลโหลดด้วยค่ะ แซ่บ บ่เค็มพอดี กรอบ ไม่อมน้ำมันนะคะ การก็ ใส่หลายเติบไปเด้ ข้าวปุ้น เอ้ยมัน ข้าวเปียก มันจะใหญ่ดีๆค่ะ ต้องใส่ซ้อนเนาะ มันยังสิบ่เหมือนหรือลึบหรือลึบนะคะ ทำไมวะ หอมแข็งตัวนี้ ขึ้นดังดีแหละ <laughs> ไปแล้วน้ำ ลูกเปิดโรงเรียนแล้ว มื้อเช้าก็ใส่ชุดฮาโลวีน เปิดเทอมใหม่ ของขวัญน่ะ แต่ก่อนนี่ของขวัญน่ะบ่ให้เดะค่ะ แต่ตอนนี้ของขวัญน่ะให้ เปิดเทอมใหม่ว่าจ้ะ เปิดเทอมสองมื้อ ให้ซุมื้อ เต้ยโศกไปโรงเรียนซุมื้อซุมื้อ หนูคิดถึงแม่ หนูไม่อยากไป หนูอยากอยู่กับแม่ ว่าซั่นว่า เลยบอกว่า เดี๋ยวแม่ซื้อรางวัลให้นะ ไปโรงเรียนก่อน หนูไม่อยากได้รางวัล หนูอยากอยู่กับแม่ว่ะ คุณแม่เลยสิใจอ่อน ครูก็ตะล่อมเอา โอ้ย ผู้บ่าวย่าง ห่อใหญ่ๆเลย น้ำกินครึ่งหนึ่งห่อบักใหญ่ของน้องมวยด้วยค่ะ หนังไก่ทอดหมวยพากินพาแซ่บ ไปไหนเบาแดง เผ็ดดีแฮะ บ่ได้เผ็ดปกพริกเด้ เผ็ดหอมแขก เอาพี่น้อง บิ๊กกับแม่ เพิ่นไปรับลูก มันค่ำ คอตกหมอน ฮวกยะ ฮวกยากยากค่ะ รอบก่อนนี่เป็น ตั้มเป็นอยู่ประมาณเกือบครึ่งเดือน คอตกหมอนอะ แบบนั่งเครื่องลงมาจากกรุงเทพฯ แล้วทีนี้มันแบบมันเอ็นเขา มันพลิกอะนะ เราเลยมันลองไปนวดเบิ่ง เอาแฮงพลิกไปกว่าเก่า เนี่ยรอบนี้เลยว่าสิเซาย้อนหยัง รู้บ่ เซาย้อนไปกินยาคลายกล้ามเนื้อ ตอนยามันได้ซื้อมากินอยู่ รอบนี้เนาะ เพราะว่าเคยใช้วิธีนวดแล้ว มันเป็นคักกว่าเก่า มันบ่เซา มันบ่ส่วงอะนะ ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเนี่ย สิไปหาซื้อยาคลายกล้ามเนื้อมากินเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้องจ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ อยากจะได้วิธีเฮ็ด วิธีตำของ ตำข้าวเปียกกะเม้นมาหลายๆเด้อ เดี๋ยวตั้มจะมาบอกสูตรนะคะ ว่าใส่เส้นหยัง ใส่วิธีเฮ็ดจั่งใดแหน่จั่งซี้นะ ตำบักฮอกบักหุ่งนี่ล่ะ มันก็บ่มีวิธีตำบ่หลายดอก คือกันกับตำพวกเส้นเล็กนั่นล่ะค่ะ กะมักกะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตั้มนำเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดอยากกินแคบหมู เอ้ย บ่แม่น บ่แม่นแคบหมู หนังไก่ของน้องหมวยกะไปสั่งกับลาวได้เด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า